วันนี้เรามาเป็นส่งกระบะ BT-50 ซึ่งทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะคะ ส้มจากมาสด้าค่ะสาขาพัฒนาการวันนี้ส้มอยู่ที่โชว์รูมนะ คือตอนนี้เรามีส่งรถมาสด้าอยู่นะคะ ก็เลยอยากให้ดูบรรยากาศสดๆของเราว่า เราเวลาส่งมอบเป็นยังไง แล้วก็วันนี้เรามาเป็นส่งมอบเป็นกระบะ BT-50 ซึ่งทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะคะ วันนี้ส้มมารีวิวให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวกระบะแคปนะคะ bt50 เป็นแคปเกียร์ธรรมดาตัวยกสูง ราคาอยู่ที่ 700,000 กว่าบาท มาดูกันค่ะว่าไอ้ BT เจ้าตัวนี้มันได้อะไรบ้างเนาะ ก็อย่างที่แน่ๆนะคะ ดู ด้านหน้าของรถนะลูกค้าได้เป็นไฟ LED โปรเจคเตอร์มาเลยนะคะ แล้วก็มี Daylight เป็นรูปวงแหวน มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้าขา อ่ะแล้วมาดูข้างในกันค่ะ แต่ตัวนี้ภายในจะต้องบอกก่อนนะคะ ว่ามันเป็นเบาะผ้าแต่ลูกค้าติดในส่วนของเบาะหนังเพิ่ม ซึ่งบริการต่างๆลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งหรือเบาะหนังนะคะ ลูกค้าสามารถติดตั้งได้ อันนี้ลูกค้าเขาเลือกเป็นสีเทานะ ต้องขออนุญาตรีวิวหน่อยนะคะ นี่ อันนี้ก็คือพี่พอเพียงเขาก็กำลังตรวจสอบรถอยู่เลยนะคะ ก็ ภายในมีหน้าจอมาให้ พี่พอเพียงบอกว่าอยากได้หน้าจอเบาะหนังเนาะเราก็จัดให้ลูกค้าเลยนะคะ ก็มีพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ ควบคุมได้หมดเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังที่ลูกค้าติดเพิ่มมานะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ส่วนเรื่องของแถมเราก็แถมให้ลูกค้าครบไม่ว่าจะประกันชั้นหนึ่ง liner นะคะ liner ก็เป็นของ Mazda แท้นะคะ ทุกอุปกรณ์ของแถมของเราจะเป็น Mazda แท้ทุกชิ้นนะคะ ลูกค้าขา อันนี้เป็นกระบะที่ลูกค้าอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเราส่งมอบนะคะ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับกันชนท้ายให้เรียบร้อยเลยค่ะ ส้มอาจจะไม่ได้รีวิวในส่วนของรูปลักษณ์รถเยอะนะคะ แต่ว่า ส้มจะให้มาดูมารีวิวคุยกับลูกค้ากัน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวส้มเปิดไมค์ให้ก่อน อันนี้นะคะก็จะเป็นพี่ไก่ อันนี้พี่พอเพียงนะคะเลือกซื้อรถกับทางทีมของเราเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าพี่ไก่อยู่ที่ไหนทำอาชีพอะไรแล้วทำไมถึงเลือกใช้ bt50 นะคะ สวัสดีค่ะพี่ไก่พี่พอเพียง
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เดินทางมาจากไหนคะ
ปทุมธานีค่ะ
ปทุมธานีนะคะ ลูกค้าเดินทางมาเองเพราะว่าอยากมาที่โชว์รูมเองเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พี่พอเพียงกับพี่ไก่ทำไม เราเจอกันทางไหนก่อน Facebook ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
Facebook อันนี้เป็นลูกค้าออนไลน์นะคะ อย่างที่เราแจ้งก็คือ เรามีบริการเซ็นถึงที่แล้วก็ส่งมอบรถถึงที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แต่วันนี้พี่ไก่กับพี่พอเพียงเลือกมารับรถที่โชว์รูมเนาะ
ค่ะ
พี่ไก่ทำไมถึงเลือก BT-50 ต้องบอกก่อนนะ ลูกค้าใช้อะไรมาก่อนเอ่ยพี่
ก็มาด้าเนี่ยครับ
มาด้าเหมือนกัน
มาสด้าหมดเลยมาสด้า2ใช่ไหมพี่
มาด้า2แล้วก็ BT-50 รุ่
รุ่
นเดิมอ่า
นเดิมก็คือ พี่พอเพียงเขาใช้ BT-50 อยู่แล้วนะคะ แล้วก็พี่ไก่ก็ขับมาสด้า2
อืม
เปลี่ยน turn กับเราด้วยใช่ไหมพี่ราคาดีไหมรถ
ใช่ค่ะ
turn
ดีครับ
ดี
ก็10 กว่าปีแล้วก็ถือว่ายังได้อยู่นะคะ
ก็คือเรามีสามารถรับ turn รถนะคะ ให้ราคาสูงอย่างที่ลูกค้าแจ้ง แล้วก็เลือกออกรถใหม่กับเราทำไมถึงเลือกที่จะออกมาสด้าอยู่คะ
ชอบค่ะ
ชอบ
แล้วก็เขาก็ทนไม่ค่อยเกเร
อ๋อ ก็คือไม่ค่อยเสียเนาะ
แล้วก็ ใช่แล้วก็ช่วงล่างอะไรเขาหนึบดีอะค่ะ
ก็ช่วงล่างนุ่มใช่ไหมพี่ไก่ พี่ไก่เป็นคน
ถามเซียนคนนี้
อ่ะ BT-50 เป็นไงพี่
ดีครับ
ดี
ผมชอบมานานแล้วครับ
ชอบมานานไม่เปลี่ยนใจด้วย
ไม่เปลี่ยนใจครับซื้อที่ไรก็ซื้อมาด้าครับ
<laughs> เพราะว่าบางคนบอกว่ากระบะ BT-50 Mazda เขาไม่ค่อยเลือกกระบะทำไมพี่เลือกกระบะของ Mazda ค่ะ
ก็เคยใช้มาชอบอะครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ไม่ต้องไม่เสียบ่อย
อืม
แล้วค่าใช้จ่าย
ครับผม
BT-50 นี่มันเยอะไหมพี่ เวลาเข้าศูนย์บริการเนี่ย
ก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับ
ไม่แพงนะคะอ่ะลูกค้าที่กังวลว่ากระบะ Mazda BT-50 ของเราแบบมันคนอาจจะไม่ค่อยนิยมเนาะก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะ ที่ลูกค้ารีวิวว่าไม่มีค่าแบบไม่เสียเสียไม่บ่อยลูกค้าใช้10กว่าปีนะคะ แล้วก็ช่วงล่างดี แล้วก็
อืม
maintenance ค่าดูแลรักษาก็ไม่แพงนะคะ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ อยากให้รีวิวหรือว่าเชิญชวนลูกค้ามาออกรถกับเราหน่อยค่ะพี่ไก่
ก็ใช้มาด้ามาก็เป็น10 กว่าปีแล้วเนาะก็รู้สึกว่าประทับใจค่ะสวยข้างในก็ตกแต่งสวยเนาะยิ่งตัวใหม่ยิ่งสวยมากเลยก็
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาปรับโฉมใหม่สวย
ค่ะ
ถูกใจอะค่ะก็ใช้ได้ค่ะมีความเขาเรียกอะไรทนทานแล้วก็ไม่ค่อยเสีย
อืม ค่ะ
เครื่องก็ทน
อ่าค่ะ
ก็มาดูนะคะลองใช้ดูไม่ลองไม่รู้ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ ก็อันนี้พี่ไก่จะบอกว่าพี่ไก่ซื้อรถคนเดียวเลยเนาะ ไม่มีคนค้ำด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไฟแนนซ์ไวไหมคะ
เร็วมากนะคะพูดถึงน้องดิวก็
อ่า
ติดต่อประสานงานให้ทุกเรื่องเลย
ค่ะ
ดีค่ะประทับใจน้องมาก
หนึ่งวันรู้ผลเลยใช่ไหมพี่ ใช่ไหม
2 วันนะคะ
2 วันอ่ะ
เพราะว่าวันนั้นติดวันหยุดพอดีด้วยมั้ง
อ๋อ ก็คือ
2 วัน
ส่วนใหญ่ไฟแนนซ์เขาก็จะทำงานปกติอยู่แล้วนะคะจันทร์ถึงศุกร์อะไรอย่างนี้ก็1
อืม
ถึง 2 วันรู้ผลเลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่ไก่กับพี่พอเพียงมากนะคะ ขอให้รถนำเงินนำทองมาให้นะคะสวัสดีขอบคุณค่ะ
ค่ะ อืมค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ